นี่ผมอยู่ที่ร้านคอฟฟานะครับ เป็นร้านกาแฟ อยู่ที่ลำปางครับ ก็เป็นบรรยากาศร้านโล่งๆนะครับ เย็นสบายเงียบๆครับ นั่งสบายๆนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศของร้าน ถ้ามาเชียงใหม่แล้วก็ขอโทษครับถ้ามาลำปางแล้วก็หาร้านกาแฟนั่งสบายๆนะครับ ก็ ลองแวะมาร้านนี้ครับ ร้านคอฟฟา มีอาหารด้วยนะครับ นอกจากกาแฟแล้วมีเค้ก บรรยากาศสบายๆ ผมเห็นคนมานั่ง อ่านหนังสืออยู่หลายคนครับ แล้วก็วันนี้ผมสั่งนี่ครับ เป็น ลาเต้เย็นครับ ลาเต้เย็นร้านโคฟ่าครับ รสชาติโอเคครับ กลมกล่อมครับ ครับร้านกาแฟโคฟ่าครับ